ใหม่ดาวิกาหย่อนรูปคู่เต๋อฉันทวิชช์ฉลองรัก สี่ ปี นึกว่าพรีเวดดิ้ง เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงไทยที่เรื่องความหวานไม่แผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่รักซุปตาร์ใหม่ดาวิกาโฮเน่กับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นเล่นละครด้วยกันเป็นคู่จิ้น พอหลังละครจบขยับสถานะไปเป็นคู่จริง และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านเวลามาแล้ว สี่ ปี บอกเลยว่าไวเหมือนโกหกจริงๆค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมของใหม่ดาวิกา เธอได้โพสต์ภาพหวานๆคู่กับเต๋ออีกครั้ง ซึ่งภาพนี้ทั้งคู่นั้นได้ไปล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบชิลๆ แถมในมือของใหม่ดาวิกายังถือช่อดอกไม้สวยๆไว้ด้วย หวานจนมดขึ้นขนาดนี้ ไม่บอกไม่รู้นึกว่าเป็นพรีเวดดิ้งเลยนะคะเนี่ย หลังจากที่ภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น มิ้นท์ชาลิดา คอมเมนต์ว่างุ้ย ผู้กองไอซ์เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอนรูปหัวใจ ในขณะที่หวานใจอย่างเต๋อได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจเช่นกันค่ะ